มันสิเป็นยางจ้ะ นี่ เอ้ย โอ้ย อันนี้เนี่ยไว้ ถ้าสมมติเมือแลงนี่ โอ้โห สวยมากเลย เห็ดดินออกโดยไม่รู้ตัว มืดมาอีกจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน มีปัญหาอีกแล้ว อุปสรรคคือมันหลายแท้เนาะบัดนี้ ไม่ได้หาเห็ดต่างประเทศ เราก็ไปหาเห็ดประเทศไทยก็ได้นะ ไปหาเห็ดอีกแล้ว อายไปคนเดียวอีกแล้ว โอ๊ย ตาย ไปค่ะ ไปนา ไปทางไปนา ไปหาเห็ดกัน ได้บ่ได้ก็อย่า ถือซะว่าไปออกกำลังกาย เอาน้ำไปสามขวดเลยวันนี้ ไปค่ะ รถคู่ใจ หนักอยู่เด้นี่ เอาน้ำออกหนึ่งขวดก่อนนะ สิล้มซะละเบ้อ กามดากแท้เนาะ เจอกันอยู่โคกเด้อ ว่าแม่นหยังตีลังกาทั่วลงนี่ผัดเขาเจ้าบ่ได้ย่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันที่ป่านะคะ ตอนนี้อายก็มาถึงโคกแล้วนะคะ แล้วก็เจอแล้วด้วย เดินมาแค่แป๊บเดียวเอง มาเบิ่งดอกแรกของ KPP ในการปลอบใจ มันไม่ใช่เห็ดระโงกขาวนะคะ บ้านอายจะเป็นเห็ดระโงกไข่ ถ้าเป็นสีนี้จะเป็นเห็ดระโงกสีไข่ ก็มีดอกเดียว ดูสิทุกคน สวยมากเลย แต่ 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 แต่ละ โอ้โห เกือบ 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 เกือบบ่รอด เบิ่งกิ้งกือ ดอกแรกแหกหมาน เสียงรถไปเนาะ สวยมากทุกคน มีคนเม้นถามอายว่า ใช่ไหมนะ ว่าดอกเดียวก็รอ อย่างน้อยก็ได้ มีคนเม้นถามอายว่า ทำไมแถวบ้านน้องอาย เห็ดปวกบ่ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็ดอะไร เห็ดตายเบื่อ โอ้ ฮกหลาย ไปบ่ได้ ทำไมแถวบ้านน้องอายไม่ค่อยมีเห็ดแบบว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆ คือว่าอายบ่รู้ว่าจังหวัดอื่นนี่ คือจังหวัดอายบ่ จังหวัดอายนี่คือเห็ดบางเทื่อนี่น้อยมากนะคะ ที่จะมีสิทธิ์บาน เป็นหยังอายคือว่าจังนั้น เพราะว่ากลางคืนเขาก็หา เขาก้านเขาไต่เอา กลางเว็นก็หานะพี่น้อง แล้วอายมาเวลาเนี่ย เที่ยงแล้วอะ อายมาแต่ละเทื่อ บางเทื่อก็บ่ายไปนี่ มันก็เป็นเห็ดที่หลงเหลือเลยพี่น้อง ไปนี่ อายก้าวเท้าซ้ายออกมา อายบอกกับอายเจ้าของว่า เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ปลอบใจ KPP แน่เถาะ เราบ่ได้ไปหาเห็ดต่างประเทศแล้ว เห็ดอะไรนี่พี่น้องว่า แม่นเห็ดปวกอยู่บ่ฮึ โอ้ เห็ดละโงก โอ้ย คิดว่าเป็นเห็ดปวกจ้ะ ป้าด เห็ดละโงก แต่ว่าเสียดายเนาะ บานหมดแล้ว มีละโงกเหลืองด้วยนะ นี่ บานหมดแล้ว แต่อายก็จะเอานะ โอ้ย มีเห็ดดินนาแลด้วย ดอกเดียว ได้อยู่ เอาไปก่อนเนาะ เอาไป อันนี้อยู่เฮือนเฮาก็ได้ สาดอยู่นาเฮาก็ได้ตั๊ว นาแล เดี๋ยวไว้ตัดขา นี่บ่เอา เอาอันนี้ มื้อนี้อายก็ว่าอายหมานอยู่เด้อ เบิ่ง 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 ปกตินี่สิย่างนานกว่านี้ มาดูเห็ดละโงกกลุ่มนี้ ถึงเพิ่นสิรอดจ้ะ แต่ก็ได้อยู่นะ เห็นบ่นี่ เป็นเห็ดละโงกขาวด้วยจ้ะ ถ้าเป็นเห็ดละงากนี่ตรงนี้มันสิตันๆ อันนี้เป็นละโงกนะคะ อันนี้อีกหนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่ง บ่เอาขานี่ นี่ เห็ดละงากนี่สีมันจะเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าขาเพิ่นสิตันๆ จ้ะ เห็ดละโงกนี่เวลาเฮากรีดกลางนี่มันสิเป็นป่อง มันเบิ่งง่ายจ้ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดละงากนี่มันสิตันๆ ตรงนี้ บ่เอาถุงเท้าเพิ่นดอก อายคิดว่าเพิ่นหมดแล้ว แต่เห็ดนี่ยังมีอยู่จ้ะ ก็ยังมีให้เก็บ เห็นบ่ เห็ดละโงกขาว ก่อนจ้ะ อายกรีดอยู่ผู้เดียว เห็นงามอันนี้ โอ้โห นี่แหละค่ะ การที่เรามาป่าที่ฮก มันจะเจอเห็ดแบบสวยๆ เหลือจากเขาเจ้า เห็ดละโงก มีแต่แบบเป็นดอกออกมาละ แซ่บเด้อ เห็ดละโงก อายกินปีที่แล้ว แต่ก่อนน่ะอายบ่มัก แต่พอกินแล้วมันแซ่บจ้ะ นี่ สุดยอด ไปได้เซเว่นนะ แต่ลืมซื้อยากันยุงมา กลับบ้านเรา โอ้ย อันนี้เนี่ยไว้ ถ้าสมมติเมือแลงนี่ บานได้นี่พี่น้อง บานไว โอ้โห เป็นไงล่ะ เยอะแล้ว แต่ละดอกก็คือแบบ สิบอกว่าอ้ายหมานแฮงมื้อนี้ เห็นดุอ่ะ นี่เห็นไหมทุกคน เมื่อกี้อ้ายเอาตรงนั้นจ้ะ เดินมาจักหน่อย ดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะ โอ้โห หมานไปกว่านั้น เจอหางมีน้ำบ่นี่ อ้ายมักย่ำขนาดไหนนี่พี่น้อง โอ้ย ยังมีน้ำอยู่นะ เคี่ยวก่อน โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว เอาไว้นี่แหละ ให้มดกิน เห็ดด่างแห คุณพร้อม ราคาเป็นหมื่นค่ะ ต่างประเทศ แต่บ้านเราไม่มีราคา โอ้ย จะแม่นบ่เป็นตาเด้อ อ้ายเฮ็ดกุญแจรถเหี่ยแหม อ้ายเอาไว้นี่เนาะ แล้วบัดนี้นะ โทรศัพท์เครื่องที่ถ่ายรูปนี่ อ้ายสิจกเข้าจกออกหั้นนะ เดี๋ยวอ้ายเอาเข้าเดี๋ยวเอาออก แล้วมันเป็นพวงกุญแจ มันตกมันก็เลยบ่รู้พี่น้องจ้ะ โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดซะใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยวอ้ายสิคิดว่าอ้ายจกตอนใดแน่ ตรงเห็ดนะ ตรงใด โอ้ ตายพี่น้อง อ้ายคือบ่เป็นตาแต่ว่า สิทธิ์ที่จะเห็นกุญแจรถคือยากมาก ปานงมเข็มในมหาสมุทร อ้ายก็ไปเบิ่ง คิดว่าเจ้าของจกตรงไหนแน่ ก็บ่เห็นจ้ะ เห็ดละโงก บานแล้ว บ่เอา อ้ายมาตรงจุดแรกแล้วนะคะ อ้ายคิดว่าแถวนี้นะ นี่เนาะ นี่คือจุดแรกที่อ้ายจกเอากล้องออกมาถ่ายนะคะ มีปาฏิหาริย์ในท่อ ถามว่ามีกุญแจสำรองไหม ก็มีนะคะ แต่ว่าใครล่ะจะเอามาส่งให้อ้าย ปัญหา สาธุ เล่นของก่อน บนบานศาลกล่าว เอาอยู่นี่เด้เนาะ เห็ดเนาะ โอ้เนาะ หมานเห็ด แต่มีปัญหาอีกแล้ว อุปสรรคคือมันหลายแท้เนาะบัดนี้ ตรงนี้ อ้ายคิดว่านะ เดินมาตรงนี้ มันเป็นกุญแจพวงสีฟ้าจ้ะ สีฟ้าใหญ่อยู่นะ ส่ำกำปั้นนี่แหละ อันนี้ก็ปานเหตุการณ์ตอนที่อยู่สวีเดน พี่น้องจำได้ปะ ที่โทรศัพท์อายเหี่ยนะ ก็ยังพ้อ อันนี้มันบ่พ้อนะ โอ้ตาย เอาเห็ดก่อนเด้อ หน้าแหล่สวยมาก โอ้ตาย เหี่ยอยู่ไสวะ เดี๋ยวให้น้องทิวมัน สรุปคือ ไม่เจอนะคะ กุญแจ วนหลายรอบแล้วจนเมื่อย ก็เลยให้หลานเอามาให้ โอ้ย ตรงไหนวะ อ้ายออกจัก จำเหตุการณ์บ่ได้เลย เออ จักมันนายจกเอานี่แล้วมันเหี่ย ระวานหาซะ ขอบคุณครับ วนออกคุณบ่ ครับ ไปทางไหน
ไปทางนู้น
นี่ ดอกสุดท้ายนะคะ ถ้าเหี่ยอีกก็คือไม่มีแล้วนะคะ อ้ายต้องไปปั๊มอีกดอกสองดอก ครั้งแรกที่กุญแจเหี่ย เข้ามาก็เจอเห็ดเลย นี่ค่ะ เห็ดระโงกขาวไข่ มีแต่ดอกแบบนี้ มื้อนี้ เห็ดดินมันบ่เริ่มออกหรอก จนเฒ่าแล้ว เป็นเห็ดหน้าแล้นะ ได้ไหม ได้อยู่ ได้ยินเสียงยุงบอกเขาลึก เอาไปนึ่งจ้ะ วันนี้ป่านี้น่ะบ่ค่อยมีคนจ้ะ บ่มีรถ มีแต่อายเนาะ ค่ะ ก็เลยค่อยๆไป แล้วก็ถ้าถามว่ามันหลายบ่ มันก็บ่หลายดอกจ้ะ เห็นเทื่อละดอกแต่ก็เห็นน่ะ นี่ส่วนมากจะเป็นเห็ดละโงกไข่จ้ะ บ่แม่นเห็ดละโงกขาว เทื่อละดอกแบบนี้ เห็นไหม ดอกเทื่อละดอกแต่ว่างามเนาะ ดูเอาแต่แป๊บเดียวเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็บาน โอดจ้ะ ไป เดินมาอีกนิดก็เจออีกแล้ว ถึงทีละดอกก็ถี่ก็โอเคนะเนาะพี่น้องเบิ่ง ว้าว เทื่อละดอกอีหลีป่านี่ คนจ้ะ คงสิบ่มีให้หาหรือเปล่าป่านี่ เพราะว่าอะหยังบ่ มันบ่มีไข่เลยแม่มื้อนี้ ป๊าดยุง ออกอีหลี แต่ว่าสวยมากเลย มีแต่แบบพอดีแกงมื้อนี้ ถ้าเมือไวนะ ถ้าเมือช้าก็สิบาน โอ้ย ได้ บ่เอาถุงเท้า เบิ่งเห็ดนาแล งามแฮง เบิ่งค่ะ โอ้ย โอ้โห นี่อีกดอก แมงทับ สวยมาก โอ้ย ขอจับ แต่ก็บ่เอาดอกจ้ะ ดูสิ เป็นสัตว์อนุรักษ์นะคะ ไปไป โอ้ย โทษ นี่ไง ไป ก็ยังมีเกิดอยู่เนาะ เห็ดระโงกขาว หลายสุดก็แค่สองดอก เห็ดมันปูประเทศไทย โอ้โห สวยเลย ว้าว น้อยนะคะ ที่สิเจอบ้านไอ เห็ดมันปูใหญ่ๆ แบบนี้ ส่วนมากจะเป็นแบบมันปูน้อยๆ น่ะ แต่ปีนี้ก็ยังไม่เจอเลย เกิดยากอยู่มื้อนี้ เห็ดหน้าหมูหรือเปล่า เห็ดหน้าฝนได้ไหม เอาได้ดอกเดียว เห็ดอันนี้นะแมงมักกิน เห็นปะ เออ นี่รอดอยู่ ได้บ่นี่ อึ๊บ ไป เห็ดอันนี้ถ้าออกแล้วมันสิออกเป็นหมู่แบบใหญ่ๆ นะคะ เห็ดดินตำ เห็ดดินกำลังออกเลยจ้ะ โอ้ย เห็ดดินเลยแหละ ป๊าด สวยนะ แต่ว่ายุงหลายแฮงเลยป่านี่ โอ้ สวยเลยอะ พอดีกินไหม อันนี้แกงอร่อยมาก จะเป็นเห็ดถ่าน เห็ดถ่านบ่เอาดอกจ้ะ ไว้นี่แหละ แสดงว่าออกต่อจากเห็ดระโงก เห็ดปวกเนี่ย เป็นเห็ดดินจ้ะพี่น้อง เห็นมันเห็ดก่อ เห็ดหน้าแหล่ไหม ว่าผิด นี่อีก นี่ นี่ดิ เห็ดดินจ้ะ เห็ดดิน โอ้ตาย เกิดราเลยไหม ป้าความยุง เห็ดหน้าแหล่ทุกคน งามนะ โอ้ สองดอก สวยสวยสวย เอาไปแกง เอ้ย เลย นี่ เห็ดดิน ข้างๆ นาแม่จ้ะ สวยมาก เห็นไหมนี่อีก นี่ เจ้าป่าเจ้าเขา เพิ่นปลอบใจอาย อายบ่ได้ไปหาเห็ดต่างประเทศ <laughs> ถ้ามีเห็ดดินออกมันก็สิออกหลายเลยจ้ะ เอ้ย นี่ค่ะ ไปต่อ นี่เห็ดดิน เห็ดดินมากวบเห็ดละโงกเลยจ้ะ อายบ่ได้มาแค่บ่จักมื้อ เห็ดดินเต็มเลย อันนี้ก็เป็นเห็ด โอ้ เสียดายเด้ เกิดรา เอาอยู่นี่ล่ะ อายก็เอานะ เห็ดข่านี่จะขม มันสิเป็นยางจ้ะ นี่เห็นบ่ เป็นเห็ดข่า เพื่อพ้ออายยากนะ ผู้เฒ่ามักกินนะคะ เห็ดข่า นี่เห็ดข่ามันสิมียางข้างใต้กีบนะคะ เห็ดชนิดนี้เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยชอบกินนะคะ มันขม แต่ว่าพ่อแม่ รุ่นพ่อแม่น่ะ เพิ่นสิมักจ้ะ โอ้ เห็ดดิน เห็ดดิน หนึ่งดอก สองดอกจ้ะ โอ้ กำหมาอยู่ตัว เห็ดก่อเลยจ้ะนี่ เห็ดก่อนี่เป็น บ้านอายนี่สิเป็นเห็ดราชินีของเห็ดดินเลยจ้ะ นี่ เห็ดละโงกบานไวขนาดเลย งงแฮง เห็ดดิน สวยเลย นี่ โอ้ สองดอก ว้าว นี่ค่ะ โอ้ย สวยสวยสวย ว้าว โอ้ย นี่อีก สวยมากเลยอะทุกคน ป๊าด เห็ดก่อ โอ้ย บ่แม่นเห็ดก่อ เห็ดหน้าแร่ นี่ โอ้โห สวยมากเลย เห็ดดินออกโดยไม่รู้ตัว มืดมาอีกจ้ะ ไปป่าใหม่ ไปเรื่อยๆ มารอบนี้บ่ค่อยได้เขี่ยเห็ดเลยจ้ะ ตามเห็น แค่เห็นจั่งเอา โอ้ เห็ดดินเต็ม เห็ดละโงกหายไปในพริบตา บานเร็วขนาดบางเนี่ย เห็ดก่อ โอ้ สวยสวย ไปแกงวันนี้ ให้แม่แกงเห็ดดินให้กิน เมื่อก่อนแม่แกงเห็ดปวก คุณแม่ผู้ทำทุกอย่างให้ลูก ไอ้บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอิหยังนะ โอ้ เห็ดตายเบื่อ นี่ เห็นเห็ดละโงกดอกแรกของป่านี้ เข้าไปค่ะ อยู่กี่คน อยู่กี่คนเอ่ย อยู่คนเดียวบ่ โอ้ ตาย อยู่คนเดียวอีกแล้ว โอ้ พุ้นอีก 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 ขอดึง นี่ คุ้มอยู่ดอก กุญแจรถเหี่ยก็ได้ ถ้าสิไปปั๊มใหม่ก็ได้เด้อ นี่ คาฮากไม้ นี่ค่ะ เห็ดละโงก หันไปฝั่งนี้ เห็ดละโงกอีกแล้วจ้ะ โอ้ย ละโงก สงสัยจะเป็นวันสุดท้ายของละโงกแล้วทุกคนจ้ะ บ่มีไข่ละโงกเลยแม่มื้อนี้ มีแต่แบบนี้ โอ้ ตาย แบบนี้ เอาไว้ให้น้องอุ้มอิ่ม อายเหลือบไปทางโน้นนะคะ เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินออก เห็ดดิน เอาก่อน ใช่ไหม ใช่ ใช่ อายเหลือบไปทางพุ้น อายเห็นคือแบบเห็ดละโงกอีกนะคะ มาเบิ่งค่ะ รอดแน่เด้อจ้า เอา เวลาที่มาคนเดียวนี่มันก็ดี เพราะว่าด้วยความที่เราน่ะ เป็นคนที่ช้านะคะ ค่อยๆ ไปเลยนี่ มันก็บ่มีใจท่า เอาเห็ดข่าจ้ะ เห็ดข่า ละโงกก็ยังมีให้เก็บนะ แต่ว่าเห็ดปวกสงสัยหมดอีหลีจ้ะ เห็ดปวกสงสัยหมดจริงๆ ไม่เห็นเลยวันนี้ ล้มเลย บ่แข็งแรง อันนี้เป็นเห็ดขี้กระเดือน กินได้นะคะ แต่เขาบ่นิยมกิน อาจจะไม่อร่อยเนาะ เห็ดละโงกวันนี้มีแต่แบบหุ่นดี ค่ะ แต่ก็สวยนะ อีกแล้ว อยากเอามือจับเนี่ย สไลเดอร์ สแลนเนอร์ สวยอยู่ นี่ สิเต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวกลับบ้าน เอาดอกนี้ บ่ได้ เอ๊ะ ได้ไหม อันนี้ได้
นี่นะคะทุกคนจ้า ก็ได้เยอะพอสมควรนะ เบิ่งนะ เห็ดละโงกก็ตอนที่เอาก็ยังบ่บานปานนี้ เห็ดละโงกเป็นเห็ดที่บานเร็วนะคะ ส่วนเห็ดดิน พี่น้องเห็ดนาแลนี่ คือสวยมากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะไปอีกนะคะ มื้อไหนสิไปอีก อันนี้ไอจะให้คุณแม่ไปแกงนะ